ชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดรายจ่ายลดค่าไฟลดค่าน้ำมันต่างๆเนี่ยนะครับพักชำระหนี้ต่างๆเนี่ยเป็นการบรรเทารายจ่ายของพี่น้องประชาชนและอย่างที่ท่านรองนายกเรียนไปเรื่องของการที่เราไม่สามารถใช้งบประมาณได้จนกระทั่งเดือนพฤษภาคมเนี่ยตอนนี้รัฐบาลขับเคลื่อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยนโยบายอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของวีซ่าฟรีไม่ว่าจะเป็นนโยบายการกระตุ้นการลงทุนจากบริษัทข้ามชาติที่มาที่ที่พยายามเข้ามาลงทุนนะครับเป็นเป็นการใช้นโยบายอย่างเดียวเลยจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการให้ให้มีการลงทุนเกิดขึ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยขึ้นเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดอกเบี้ยเป็นเรื่องสำคัญพวกเราทุกคนยืนอยู่ตรงนี้ก็รู้อยู่แล้วเป็น ดอกเบี้ยเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายขนาดไหนนะครับถ้าเกิดลดดอกเบี้ยไปเรื่องของการที่จะเกิดเงินเฟ้อเนี่ยผมว่าความเสี่ยงเนี่ยเกิดไม่มีเลยนะครับตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ
แต่ในเรื่องของมาตรการแบงก์ชาติที่ออกมาแต่ละแต่ละครั้งแต่ละอย่างมันเหมือนเป็นการกระตุกแขนกระตุกขารัฐบาลหรือเปล่าในเรื่องการที่จะไปออกดิจิตอล
ผมว่าผมว่านี่พี่น้องสื่อมวลชนก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าเราเราน่าทำงานด้วยกันต่อไปได้นะครับเราก็ต้องอย่างที่ท่านท่านรองนายกพูดไปคำแรกเลยว่า นโยบายการเงินคลังต้องไปพร้อมกันต้องไปด้วยกันต้องควบคู่กันไป นะครับแล้ววันนี้มันเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าประเด็นเรื่องกรอบ inflation ตอนนี้ยังติดลบอยู่ยังไม่ถึง minimum เลยที่เขาตั้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย สองจุดห้า เนี่ยลดลงมาเหลือ สองจุดสองห้า ก็ก็ยังมีรูอีกเยอะว่าถ้าเกิดมีวิกฤตเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นมันมันก็ยังสามารถลดลงไปได้อีก รูมีอยู่เยอะเยอะมาก วันนี้ทำไมเราถึงไม่เริ่มทำกันนะครับ
ท่านกล่าวแล้วจะทำยังไงให้ฝ่ายบริหารคือรัฐบาล กับฝ่ายปฏิบัติคือแบงก์ชาติเนี่ยสามารถเดินคู่กันไปได้อะค่ะ
ซึ่งนี่ก็มีการพูดคุยกันตลอดนะครับเจอครั้งเจอครั้งล่าสุดก็ท่านท่านผู้ว่าก็บอกเออก็ก็ก็มากาก็ลองให้ทางกระทรวงการคลังผ่านทางด้านสบคคุยซึ่งผมก็เชื่อมีการคุยกันตลอดอยู่แล้ว นะครับการสื่อสารวันนี้เราก็พูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้เป็นการก้าวร้าวก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับตัวเลขมันก็เป็นบทพิสูจน์อยู่แล้วตัวเลขมันก็เห็นด้วยด้วยกัน ก็ไม่มีใครมาถกเถียงว่าตัวเลขที่มันติดลบมาเป็นตัวเลขที่มันไม่จริงไม่ตรง นะครับตัวเลขมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ยอมรับมาว่าจริงๆแล้ว inflation เนี่ยไม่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 ใช่ปัญหาเลยตอนนี้ปัญหาคือว่ามันเป็น deflation แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าถึงเวลา นะครับก็ก็ก็ฝากว่าเรื่องคณะกรรมการกนงที่จะต้องมีการประชุมกัน นะครับ